สิบสาม ข้อคิดที่ได้จากหนังสือ How to ikigai นะครับ โดยผู้แต่งคุณทิมทามาชิโร่นะครับ ก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ อิคิไก วันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่า อิคิไก ทำยังไงนะครับ เป็นความ อ่า ข้อหนึ่งครับ เป็นความคิดที่ผิดที่เราจะเอาแต่ปรับปรุงจุดด้อยของตัวเอง แต่ละเลยจุดเด่นที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ก็คืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่มันเขาเรียกไงเดี๋ยว มันไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญนะครับ การที่มัวแต่ไปจดจ้องกับจุดด้อยของตัวเองจนลืมมองจุดเด่นที่ตัวเองมีอยู่ มันทำให้เรารู้สึกไม่เก่งครับ แล้วก็รู้สึก รู้สึกไม่ภาคภูมิใจในตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง balance นะ ก็ไม่ใช่ว่าจะดูแต่จุดเด่นตัวเองแล้วก็ไม่ปรับจุดด้อย อันนี้ก็มันก็ไม่พัฒนาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง balance นะครับ ข้อสองครับ คำถามที่น่าสนใจคือถ้าเราสามารถทำได้ในสิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง เราจะทำอะไร เออ อันนี้ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับ ข้อสามครับ งานคือสิ่งที่เราทำอย่างมีเป้าหมาย ผลลัพธ์ของงานจะมีความหมายสำหรับเรา หรือเรียกง่ายๆว่าเราก็คืองานนั่นเองนะครับ อืม งานคือสิ่งที่เราทำอย่างมีเป้าหมายใช่ไหมล่ะ เอ่อ ถ้าเรามองมันเป็นอย่างนั้น แล้วเป้าหมายผลลัพธ์ของงาน มันมีความหมายสำหรับเรา งานเราก็จะ มัน เราจะพิถีพิถันกับงานมากขึ้นนะครับ ข้อสี่ ถ้าเราให้สิ่งที่ดีๆกับใคร เราก็จะได้สิ่งดีๆนั้นกลับคืนมา นี่คือส่วนหนึ่งของอิคิไกนะครับ ข้อห้า ถ้าเรามีสุนัขอยู่สองตัว คือความหวังและความกลัว แล้วเราสามารถให้อาหารได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เราจะให้อาหารกับสุนัขตัวไหน อันนี้ผมว่ามันสอดคล้องกับหลายๆเรื่องที่ผมเคยอ่านเหมือนกันนะว่า มันเขาบอกว่าให้เราคิดไว้ในหัวว่าในสมองเรามีมันมีการป้อนอะไรบางอย่างนะ อย่างอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็นความหวังกับความกลัวใช่ไหมครับ ถ้าเรามัวแต่คิดกลัวนะครับ คิดกลัวกลัว หมดนั่งกลัว คิดกลัวไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเราป้อนสมอง เอ่อ ป้อนอาหารความกลัวนะครับ ป้อนอาหารให้ความกลัวให้มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนมันเต็มหัวเรา แต่ถ้าเราสลับกันเรามีความหวังแล้วเราป้อนอาหารความหวังในหัวเราเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้ความหวังโตจนบดบังความกลัวนั่นเอง นั่นแหละนะครับ มันก็ลองคิดดูนะครับว่าจะให้อาหารอะไรนะ ข้อหกครับ ถ้าเราทราบอิคิไกของเราแล้ว ก็เหมือนเราขับรถโดยมี จี พี เอส นะครับ ข้อเจ็ด ทุกคนมีอิคิไกของตัวเอง อิคิไกไม่ใช่สิ่งที่เราถูกจ้างให้ทำ แต่เป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกเหมือนได้รับรางวัล เออ อันนี้ผมชอบมากๆ อิคิไกมันคืออะไร อิคิไกคืองานหรืออะไรก็ตามเป้าหมายที่เราทำทุกวันแล้วเราแบบเราตื่นมาแล้วเราเฮ้ยอยากจะทำจังเลย ลุกขึ้นมาพร้อมทำตั้งหน้าตั้งตาอยากจะทำ ผมว่ามันอาจจะมีความหมายใกล้ๆคำว่า passion แต่อาจจะไม่ได้เหมือนเลยทีเดียว มันเหมือนเป็นแรงจูงใจในชีวิตนะครับเพื่อนๆว่าเออเรามีสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวมีเป้าหมายชัดเจนแล้วมันทำให้เรา อยากจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตครับเออเราก็ใช้ชีวิตทุกวันอย่างรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลทุกวันในการใช้ชีวิตนะครับอืม แปดถ้าเราวางแผนจะทำอะไรที่น้อยกว่าความสามารถที่เราจะทำได้ เราจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต เออ ข้อเก้าครับเราสามารถเริ่มทำอิคิไกจากการทำสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราเก่งก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเพิ่มส่วนที่โลกต้องการและรางวัลที่เราจะได้รับ คือบางคนอาจจะมีความเก่งกับความชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ คือถ้าเราทำอันนี้ได้เก่งมากเลยแต่เราไม่เคยชอบเรามีอีกสิ่งหนึ่งชอบเนี่ย เขาบอกว่าให้เราทำควบคู่ไปนะครับแล้วก็ค่อยดูว่าเออ สิ่งไหนมันที่เราต้องการหรืออีกคำหนึ่งก็คืออีกสิ่งไหนที่มันทำเงินได้นั่นแหละครับแล้วก็เพิ่มสิ่งนั้นไปแต่ว่าก็ยังรักษา สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบได้อยู่นะครับ ข้อสิบอุปสรรคไม่สามารถมาหยุดยั้งเราได้เพราะเรารู้ว่าในที่สุดเราก็จะชนะหรือไม่ก็ได้เรียนรู้ เออ คือสุดท้ายนะเพื่อนๆ ผมอยากฝังความคิดนี้ไว้เลยผมผมว่ามันมันค่อนข้างดีนะก็คือ คือถ้าเราทำอะไรพลาดแล้วเจออุปสรรคอะให้คิดไว้สองอย่างที่ผมคิดอยู่ทุกวันนี้นะก็คือหนึ่ง ถ้ามันพลาดเราก็จะได้เรียนรู้ และข้อสองในที่สุดมันก็จะผ่านไป เออผมว่า มันมันเป็นวิธีที่ work กับผมนะครับแล้วก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะลองลองคิดแบบนี้ดูนะครับ สิบเอ็ดครับการทำสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญ เจอทุกเล่มเลยใช่ไหม <laughs> คือเอาผมยอมรับว่าทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้นั่งนะเออถ้าใครนั่งแล้ว เกิดผลดีอะไรก็สามารถมาแชร์ให้ผมฟังได้นะเออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันมันส่งผลอะไรกับเราบ้างนะครับ อ่ะข้อสิบสองครับถ้ามีโอกาสเราสามารถทำอิคิแกปเยียนะครับคือให้เวลาหนึ่งปีเพื่อค้นหาตัวเองได้หรือทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อน เอออ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะครับ สิบสาม ข้อสุดท้ายนะครับอิคิไกไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน เอออันนี้เป็นสิ่งที่มองลึกๆเลยก็คืออิคิไกคือชีวิตของเรานั่นแหละถ้าผมจะบอกอย่างนี้อิคิไกคือชีวิต แล้วก็ เออมันมันเหมือนเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอะเออผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันก็ไม่ใช่เป้าหมายที่เรามองไปในอนาคตนะเพราะว่าทุกๆวันเราจะใช้ชีวิตไปกับอิคิไก ประมาณนั้น <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ